นิมนต์ หลวงพ่อฮังดินภูมิคโต
ถ้าถามว่า สังคมเดือดร้อนทุกวันนี้มันเพราะอะไร เนี่ย ที่นี่ถ้าถามว่าที่นี่วุ่นวายไหม ไม่วุ่นวายเนาะ ถ้ากรุงเทพวุ่นวายไหม เออเหมือนเหมือนกับจะ <laughs> วุ่นวายหนอ <laughs> นั่นเพราะอะไรอ่ะ สาเหตุก็คือเท่าที่มาจับก็คือความไม่รู้จักพอ ใช่หรือไม่ใช่ ในพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเออ คนที่ไม่รู้จักพอก็จะแสวงหาลาภ ยศสรรเสริญต่างๆ ให้มากับตัวเอง คนอื่นไม่มีก็ไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่หอมหวานของมนุษย์ที่แย่งชิงกัน เดี๋ยวนี้ก็แย่งชิงกันลาภยศสรรเสริญกัน โอ้โหใครดูข่าวตามข่าวตามข่าวเนี่ยโอ้โหลุ้นเลยนะลุ้นเลยว่าเออเป็นยังไงเนาะยังไงเนาะ เพราะความแย่งชิงกันทั้งนั้น ก็เนี่ยแหละเรามา ปฏิบัติธรรมแล้วก็พยายามฝึกความใจเย็น ที่พูดในกระสอนตัวเองนะ <laughs> ใจเย็นบางทีมันก็ร้อนๆนะถ้ามันร้อนขึ้นมาเมื่อไหร่เออแสดงว่าเรา <laughs> หลงทางแล้ว วันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องของพระเจ้าตรัสไว้ในชีวกสูตรมา มาให้ทบทวน มาก็จะทบทวนไปด้วย ทำบุญแล้วได้บาปห้าประการ โอ้แต่ก่อนนี้ทำบุญนี่โอ้โอ้อยากจะทำบุญมากเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็โอ้ถ้าจะทำบุญได้ลาภแล้วโอ้ยิ่งแสวงหามากเลย เดี๋ยวนี้ก็โอ้ขอให้แม้แต่เอา อะไรที่ดังๆเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้อะไรไอ้ไอ้ไข่ <laughs> บอกหวยบอกอะไรก็ถูกกันมัน ก็ว่ากันไปเพราะว่าความความโลภอยากจะได้ที่เจ้าตรัสไว้ในชีวกสูตรก็คือ ทำบุญได้บาปห้าประการ พวกเราเคยฟังอยู่แล้วก็ลองมาทบทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้ใดผู้ใดฆ่าสัตว์อุทิศแก่ภิกษุสงฆ์ผู้นั้นย่อมได้บาปเป็นอันมากไม่ใช่บุญ หนึ่ง ได้บาปเพราะผู้นั้นกล่าวกล่าวว่า จงนำจงไปนำสัตว์นั้นมา โอ้ แต่ก่อนนี้ไปวัดเนี่ยอาตมาเนี่ยโอ้ถ้าไม่ได้ฆ่าไก่ตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ไม่ไปวัดนะเออถ้าได้เข้ากับแก้วกับอะไรเนี่ยน้ำพริกเนี่ยไม่อยากจะไปเลยนะ ถ้าไปเราสึกว่าเออพระได้กินรู้สึกว่าดีใจ แต่พวกเราคงไม่เป็นอย่างนั้นละพวกเราก็คงได้ผักได้งามๆก็คงจะดีใจได้มาให้สิ่งที่บุคคลที่ควรสมควรให้ ข้อสอง จะได้บาปยังไงได้บาป เมื่อสัตว์นั้นต้องทุกข์ทุกโศก เพราะถูกลากคอมา มันมีไหนที่หมูตัวอ้วนๆวัวตัวใหญ่ๆอ้วนๆพีๆนี่มันจะเดินมาให้คุณเออเออดีดีดี ร้องเพลงมากมาด้วย <laughs> คงไม่มีเนาะเออดีใจดีใจดีใจ คงไม่มีแล้วล่ะ มันต้องทุกโศกแม้แต่พวกเราเนี่ยแม้แต่เขาไป บอกว่าให้เลิกให้เลิก รักษาความสงบมันก็ยัง สู้ตลอดเลยนะมันอยากจะได้ดังใจเพราะความลาภความอยากได้ลาภยศสิ่งที่เราอยากจะได้ ข้อที่สามได้บาปคืออะไรโยม ได้บาปเพราะผู้นั้นกล่าว จงฆ่าสัตว์นั่นสิ อืม โอ้แล้วตอนนั้นตอนนั้นที่เป็นยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะก็ไม่รู้ว่ามันได้บาปรู้สึกว่าได้กินแล้วดีใจบุญปากนั่นนี่บุญปากนั่นนี่ โอ้ได้บุญปากได้กินปลาตัวใหญ่ๆโอ้มันก็จะ เพราะมันไม่รู้มันอวิชชา ข้อห้า ได้บาปเมื่อสัตว์ กำลังถูกฆ่าได้รับทุกข์ทรมาน โอ้ทุกข์โศกเศร้า ถ้าเขาได้ยินว่าถ้าเรามีอะไรสิ่งที่เราทำผิด เพราะความอยากขึ้นมามีคนไปจับเราจับขังเอาไว้เนี่ย อีกกี่ไม่กี่วันจะถูกประหารเนี่ยจะทำอย่างไร โอ้โหมันต้องทุกข์ รับทุกข์ทรมานมากเลย เพราะว่า รู้ว่าตัวเองจะถูกฆ่า มาครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเคยที่ขณะที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านเนี่ย มี บุญบ้านต่างๆเนี่ยเขาจะฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปลาใช่ไหม เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าทางทางเหนือเขาเป็นหรือเปล่า ฆ่าตัวใหญ่ๆลาบโอ้โห มาสู่กันกินรู้สึกว่าบุญมากบุญมาก มาก็หลงไปกับเขานั่นแหละเพราะเพราะอวิชชา ไปเฝ้า แต่ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คือเวทนาเกิดความรู้สึกขึ้นมาช่วงขณะที่ยังไม่ปฏิบัติธรรม มีคืนวันนั้นนะเป็นบุญบ้านบุญฉลอง หมู่บ้านเทศกาลตามหมู่บ้าน ก็มีวัวมันเขาจับมาจะเชือดในประมาณตีสาม มันก็ร้องทั้งคืนนะโยม ขอความช่วยเหลือคงจะทรมานมากผลสุดท้ายก็ถูกจัดการฆ่าไป ข้อสุดข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้า ได้บาปเพราะอะไร ได้บาปเพราะทำให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ยินดีในเนื้อสัตว์ ที่ไม่สมควรอกัปปิยะอกัปปิยะคือยังไม่ให้นะโยม กัปปิยะคือให้แล้ว เจ้าตรัสไว้ในชีวกสูตร เพราะว่าจะทำให้ภิกษุสงฆ์ต้องติดรสอาหารของเนื้อสัตว์ไม่ใช่ง่ายนะเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้โหถ้าใครไม่มี บุญเก่ามีบารมีเพียงพอมันจะหวนไปยังไงมันก็จะกลับไป แม้แต่อาตมา มาปฏิบัติธรรมแล้วเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย ก็ผ่านอนุสัยที่มันนิ่งอยู่ในสันดานที่เราสะสมเอาไว้เนี่ย บินไปปุ๊บ อะไรโยมที่ข้างๆทางย่างเนื้อแดดเดียวข้าวเหนียว <laughs> สักหน่อย ผ่านไปโชว์กลิ่นเข้ามาเลยนะรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามาเออเออเออสัญญาเก่ามันขึ้น แต่ก็รู้เท่าทันนั่นเออรู้พยายามประหารในสิ่งที่เรามีตรงนี้ขึ้นมา ก็เห็นทุกข์เห็นภัยเห็นนึกถึงที่เขาเผาศพโยม เออกลิ่นเหมือนกันเลยนะ ไม่ไหม้อะไรต่างๆนานาเฮ้ยมันไม่เอาเลยไม่เอาเลยนึกถึงที่เขาจะเขาฆ่าเพราะฉะนั้นก็นึกถึงจุดนี้เราจะละสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สาธุทุกคนเจริญธรรม
สาธุ เนี่ยเขามีคลิปอันนึงอ่ะผัวเมีย ไป ล่าปลาชะโดอ่ะ แล้วพอล่าโอ้โหตัวใหญ่มากเลย พอล่าล่าเนื้อเสร็จแล้วภรรยากลับมาบ้านนะดิ้นเหมือนปลาชะโดเลย นะ บอกว่ากูทรมานเหลือเกินกูทรมานเหลือเกินอะไรเงี้ยนะ <laughs> จนมีคนเขาบอกว่าเอาเอาเนื้อมันไปทิ้งที่เดิม นะมันพยาบาท พอเอาเนื้อไปทิ้งในสระ ที่ไปล่ามาเนี่ย ภรรยาก็สงบลง อะไรเงี้ยสามีเขาบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะไม่ไปล่าปลาชะโดละ อย่างเงี้ย ก็อาตมาว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกนะของคนเราที่รู้ว่าอะไรดีไม่ดี เหมือนกับที่มี เอ่อ คน ทางเจ้าที่อ่ะ บอกว่ามีคนไข้คนหนึ่งแปลกมากเลยอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ นะตอนมาใหม่ก็เป็นปกตินะ แต่พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ย จมูกมันเริ่มยื่นขึ้นยื่นขึ้น คอนี่อยู่ดีๆก็มีรอยแผล นะมีรอยแผล ปรากฏว่า ไม่ไม่นานคนนี้ก็เสียชีวิตดิ้นพลัดพรากนะ ถ้าใครเคยดูการฆ่าหมูนะ เขาจะแทงคอ ก่อน อาตมาเคยไปดูที่โรงงานฆ่าสัตว์ตอนที่อาตมากินมังสวิรัติเนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วอะ แล้วก็ไปยืนไปยืนดูเขา นะเขาจะมีฉีด เอ่อพ่อค้าจะเอาหมูตัวไหนเนี่ยเขาจะฉีดสีแดงๆแล้วก็จะมีเพชฌฆาตคนหนึ่งนุ่งกางเกงในนะตัวหนึ่ง ถือไอ้ไม้หัวตุ้มใหญ่ๆนะฟาดหัวมันปับ ปับแล้วมันดิ้นยังไม่ได้ตายเลยเขาก็เอาพาดไม้ พาดไม้แล้วก็เอาปังตอปลายแหลมนะแทงคอข้างล่างก็จะเป็นกระมังไม้นะลองอะไรลองเลือด นะ แล้วก็เอาขึ้นกระทะกระทะนี่ไฟร้อนๆ ก็จะมี คนงาน ขูด ขูดขน แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งเล่นล็อกต๊อกสนุกสนานเฮฮา นะได้เห็นว่า เห็นแล้วก็เกิดสลดสังเวชนะนะ แล้วก็แต่ก่อนนี้ก็ชอบกินเลือดหมูด้วยนะ โดยเฉพาะเลือดหมูนี่เขาใส่กระเพาะปลาด้วยนะ <laughs> สมัยก่อน อันนี้เพราะความไม่รู้ไง นะ อันนี้ก็เลิกมาได้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วเลิกกินเนื้อสัตว์ นี่คือเป็นวิบาก แม้แต่เคยได้ยินไหมที่ มีผู้หญิงอ่ะ คนขายปลาเนี่ย ตอนก่อนตายเนี่ยดิ้นเหมือนปลาถูกทุบหัวเลย งั้นพวกจิตวิญญาณพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งอ่ะ มนุษย์เราเนี่ยมีปัญญาแยกแยะดีชั่วถูกผิดแต่ว่า ทำไปมันก็พอรู้อยู่แต่มันก็ฝังใจตัวเองเรื่อยๆเนี่ย จนทั้งออกมาเหมือนสิ่งคล้ายๆสิ่งที่เรากระทำ ไปอย่างนั้น นั้นพระเจ้าตรัสว่าบาปเนี่ยอย่าทำเสียเลยดีกว่าท่านตรัสว่าการฆ่าสัตว์เนี่ย ทำให้อายุสั้น หรือเราเป็นเกิดมาชาตินี้เจ็บป่วยอดแอดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องการไปแกล้งสัตว์ไปฆ่าสัตว์ เพราะงั้นถ้าเว้นได้เนี่ยดีที่สุด